ถูกขึ้นภาพคู่กับศิลปินหลายท่าน
ครับ
งานจะจัดแสดงหน้าสนามที่ว่าการอำเภอพระแสง
สิ้นเดือนนี้
คนไปคอมเมนต์เต็มเลยค่ะว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าเอาเอาอดีตพระที่ทำผิดเอาว่าง่ายๆเป็นสมีนั่นแหละ
อ๋อ ใช่ เออ
เอามารับงานแสดงโชว์ตัวคอนเสิร์ตแบบนี้เอาล่าสุดเปลี่ยนโปสเตอร์เรียบร้อยค่ะ
เปลี่ยนแล้วเป็นยังไงฮะ
โปสเตอร์อันใหม่ปริ้ง รูปภาพของกาโตะหายไปแล้วดูดูเขียวๆที่เราวงกลมเอาไว้น่ะเห็นวงแดงๆไหมคุณผู้ชม
อ๋อไอ้ตรงกลางๆใช่ไหม อ่า
นั่นคือภาพที่ถูกเปลี่ยนใหม่ทนกระแสสังคมไม่ไหวทนการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไหวก็คือยกเลิกการแสดงของกาโตะไปแล้ว
อ๋อ ครับ ขอดูอันอันทางขวามือขึ้นมาเต็มๆหน่อยดูนะฮะเขาอยากอยากรู้เหมือนกันเขาใส่รูปอะไรแทน
ค่ะ
ดูนะฮะ คืออ๋อ นี่ฮะก็
อันนี้เราเทียบให้ดูไงว่าก่อนก่อนที่จะมีการคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์มีการเชิญกาโตะไปแสดงพอถูกคอมเมนต์เยอะเข้าก็คือต้องรีบถอดออกจากโปสเตอร์ก่อนที่งานจะเริ่มแสดงขึ้น
อืม ครับ